สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูผัดคะน้าหมูสดกันครับ สูตรนี้แซ่บๆครับ อร่อยแน่นอน มาดูวัตถุดิบกันนะครับ ก็มีเนื้อหมูนะครับ ตามมาด้วยคะน้า พริกแดงจินดา กระเทียม มาดูวิธีทำกันนะครับ อย่างแรกก็เอาเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นเลยครับผม หั่นชิ้นให้พอประมาณ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ของผมเน้นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ตามมาด้วยหั่นผักคะน้านะครับผม หั่นเป็นเฉียงๆไปเลย เอาแต่ใบอ่อนและยอดอ่อนๆนะครับ ใบแก่กับก้านแก่ไม่เอานะครับ ตามมาด้วยหั่นพริกแดงจินดานะครับ หั่นเฉียงๆเอานะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับผม พริกแดงจินดา หั่นเสร็จแล้วเรามาตักใส่จานไว้นะครับ ตามด้วยเอากระเทียมมาทุบๆเลยนะครับผม ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดได้เลยนะครับ เน้นคลีนไม่ใส่น้ำมันนะครับ ผัดให้หอมๆก่อนนะครับผม ตามใส่เนื้อหมูลงไปได้เลย ตามมาใส่รสดีลงไปนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ตามด้วยผงนัวหรือผงชูรสนะครับ ตามมาด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ ตามมาด้วยน้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วผัดให้เข้าๆกันนะครับ ตามมาด้วยใส่ผักคะน้านะครับผม เอาน้ำลงไปผัดได้เลย กลิ่นหอมๆเต็มห้องเลยครับผม เป็นไงบ้าง น่ารับประทานไหมครับ ผัดคะน้าหมูสด อร่อยแน่นอนสูตรนี้ครับ ลองไปทำตามได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาตักใส่จานได้เลยครับ พร้อมรับประทาน น่าทานไหมครับ อี้ก่า ลำแต๊ๆ ตามใจปาก อาหารแซ่บๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย